ดีและวงล็อกเนี่ยผมขอบอกนักร้องนำเนี่ยเขาเป็นคนคนหนึ่งที่เล่นเกมด้วยกันกับเราเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเสียงอะไรเสียงอะไร
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวไปดูก่อน
ยังไงยังไง
เดี๋ยวก่อนใครสั่งอะไรมาเนี่ยเฮ้ยทำไมมันไกล
เฮ้ย เดี๋ยวก่อนมีคนสั่งพิซซ่าเหรอ
เดี๋ยวก่อนเฮ้ยอะไรเนี่ย
สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่อ๊อฟครับโอ้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้ยเดี๋ยวก่อน
เดี๋ยว
มาได้ไงเดี๋ยวตกใจมาก
ไม่ต้องเชิญให้นั่งนะเดี๋ยวนั่งเองเลย
นั่งเลยนั่งเลยโอ้โห
โอ้ยเดี๋ยวก่อนตะกี้รองเท้าแยงตามาเลยนะ
มากคืออันนี้แบบสีเบาๆพี่ใส่พี่เลือกสีพาสเทลมาใส่ไง
บอก อ๋อเบาๆเบาๆ
เออ
เมื่อกี้พูดถึงเพลงเศร้า
ใช่ ครับ
เจ้าของเพลงเศร้ามาเองเลย
เออ
ช่วงนี้พอเห็นหน้าพี่อ๊อฟทีไรนะเราจะนึกถึงท่าเต้นหนึ่งนะเต้นยังไงครับเจมส์เดี๋ยวพี่อ๊อฟเต้นให้ดูไอ้พี่อันนี้
เนี่ย เจมส์พี่ไม่ได้โฟกัสที่เอวเลยอ่ะ
อ๋อไม่โฟกัสที่เอวเลยเหรออ๋อแล้วครับผมขอโทษ
อ๋อ
แสดงว่าผมโฟกัสจุดของพี่ผิดไปผมโฟกัสจุดพี่
พี่ไม่ได้โฟกัสที่เอวของเจมส์เลยอ่ะ
เราไปโฟกัสตรงไหน
ก็เอวแต่ว่า
อ๋อ
ได้เอวนิดเดียวนี่จะเข็มขัด
แต่ว่าน้องเราท่าเต้นได้อยู่แล้ว
ได้โอเคเอาบันเด้าโอเค
นะ โอเค
พี่ว่าบันเด้าโอเค
ไหนๆก็พี่ออฟมาแล้วเดี๋ยวมาพูดถึงซิงเกิลล่าสุดของพี่ออฟเลยดีกว่าครับเพลงของตาย
จ้ะ ครับ
ใช่
จะต้องถ่ายความรู้สึกต้องถ่ายทอดยังไงครับผม
คือเพลงของตายนี่มันเป็นเพลงแรกที่ปล่อยออกมาจากอัลบั้มเดี่ยวชุดที่6ครับ
ครับ เบามาก
ครับ
ซึ่งจะวางในเดือนกันยายนนี้ครับก็ปล่อยออกมาแล้วก็เป็นเพลงที่ทำให้ทุกๆคนได้เห็นว่า
ครับผม
อัลบั้มโดยรวมของอัลบั้มนี้ครับจะเป็นยังไงแนวเพลงจะเป็นแบบไหนอะไรเงี้
ครับ
ครับ
ยครับ
คือมันเป็นเพลงช้าแต่ว่ามีท่าเต้นด้วยโอ้ทำไมถึงเลือกถ่ายทอดแบบนี้ทำไมถึงต้องเต้น
ที่ ถูก ก็เราเป็นคน คือเราเป็นคนมีความสามารถเยอะครับ
อ๋อ
อ๋อ
บ้าอะไรไม่
อ๋ออ๋ออ๋อ
ใช่ ไม่ใช่
นอกจาก ของตัวนิดนึง
แล้ว
โอเค
คือเราอยากให้คนแฟนเพลงของเราครับได้เห็นแบบอะไรใหม่ๆจากเราอะไรเงี้ยแล้วอีกอย่างคือเราไปเต้น
ครับ
cover เพลงของคนนู้นคนนี้มาเยอะแยะมากมายตามคอนเสิร์ตอะไรเงี้ยครับก็เลยคิดว่าเราน่าจะทำเพลงที่มันมีท่าเต้นของตัวเองบ้างอะไรเงี้ยครับ
อ๋อแบบเป็นตัวตนของเรามาเองบ้างซึ่งพอผมเห็นปุ๊บผมตบมือเลยผมชอบมาก
ใช่ใช่ครับ
เหรอ
ปกติผมก็อย่างที่พี่ออฟบอกเขา cover เพลงคนอื่นเขาเต้นบนคอนเสิร์ตผมเห็นมาแล้วไงผมยังไม่เคยเห็นเพลงของพี่ออฟที่แบบเต้นเองอย่างนี้เลย
อ่ะ อ่ะ
อ๋อ
ไงเห็นแล้วรู้สึกประทับใจแทนแฟนคลับของพี่ออฟ
อ๋อ ว่างๆอยากเต้นได้ก็ให้พี่อ๊อฟสอน
ได้
เดี๋ยวก่อนเต้นแบบไหนเต้นอะไร
กดไลค์ไหมกดไลค์ไหม
กดไลค์ชอบเลยอ่ะ
เดี๋ยว
เพลงนี้แต่ว่าเพลงนี้ดังมากคือ
ครับ
ครับ
ขับรถที่ไหนเปิดทุกคลื่นวิทยุแน่นอนนะครับแล้วก็เพลงนี้พิเศษนะครับอีกจุดนึงคือมีการได้ร่วมงานกับพี่หมูมูซูเป็นไงมาไงครับพี่อ๊อฟครับ
ครับ
คือก็ไปจับแกมาแถวเยาวราชอะบ้าเหรอเนี่ย
แกขายก๋วยเตี๋ยวอยู่เหรอไม่ใช่
ไม่ใช่คือได้มีโอกาสคุยกันครับและได้มีโอกาสคุยกันแล้วก็เป็นครั้งแรกเหมือนกันที่ได้มีโอกาสร่วมงานกับพี่หมูมูซู
ครับ
ก็ตอนแรกก็เกรงๆเพราะว่าพี่หมูทั้งเป็นทางนักร้องเป็นทางนักแต่งเพลงซึ่งเพลงใช่เพลงของเขาเพราะมาก
ที่เก่ง ครับ
ร้องเพลงก็เพราะแล้วก็แต่งเพลงก็เก่ง
ครับผม
ก็เลยแบบตื่นเต้นเกรงๆเหมือนกันแต่พอได้มีโอกาสคุยกันเข้าห้องอัดปุ๊บก็พี่หมูก็เก่งนะครับก็คือสามารถหยิบจุดบางจุดที่เรายังไม่เคยได้มีโอกาสทำหรือว่าไม่มีความรู้สึกว่าตัวเองจะสามารถทำได้อะไรเงี้ยออกมา
อ๋อ
อ๋อคืออย่างเพลงนี้พี่หมูเป็นคนเขียนเนื้อร้อง
ใช่
แล้วก็อย่างอื่นเนี่ย produce
เป็น produce ด้วยครับ
อ๋อคือทำทั้งหมดเลยใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
ให้เลยว่างั้น
ครับผมแล้วนี้ตอนที่เราเห็นแบบเนื้อครั้งแรกเลยรู้สึกยังไงกับเพลงนี้ของตายที่เขาเขียนมา
ใช่ครับ คือพอฟังชื่อเพลงอะครับพอฟังเนื้ออ่านเนื้อยังไม่ได้ฟังดนตรีอะไรทั้งหมดอะไรอย่างเงี้ยครับก็รู้สึกว่าแบบ เพลงนี้มันเป็นเพลงที่มันโดนความรู้สึกของเราอะแล้วก็มันเป็นเพลงที่
เดี๋ยว เขารู้สึกแล้วอยากรู้แล้วพี่อ๊อฟเคยเป็นของตายของใครหรือเปล่า
ไม่หมายถึงไม่
เอ้ย
น้ำตาไหลทำไมน้ำตาไหลพี่อ๊อฟ
พอพี่กันหน่อย
เดี๋ยวนี่ราคาติดเลทปะ
ได้เต็มที่ได้เต็มที่
เอานิดหน่อยได้ใช่ไหมอ๋อโอเคโอเค
ยังไงนะพอเห็นเนื้อแล้วรู้สึกว่าอ้าว
โอ้ยน้ำลายไหล เรียมแฟกอะไรตอนนี้
ไม่ครับคือตอนเรารู้สึกว่าเพลงนี้มันเป็นเพลงที่มันถ่ายทอดอารมณ์ของคนที่เป็นของตายได้แล้วก็คือมันมีทั้งคนที่มีความสุขกับการเป็นของตายแล้วก็ ไม่พร้อมที่จะทนอะไรอย่างนี้แต่ว่าเพลงนี้ครับคือมันเป็นเพลงที่ถ่ายทอดของคนที่มีความสุขที่ยอมที่จะรอยอมที่จะเป็นของตายอะไรเงี้ยครับ
ครับ คือบางคนก็รักมากอะไรจนมันเหมือนไม่มันทน
ใช่ใช่ อะไรเป็นอะไรก็ได้อะขอให้เป็นอะไรก็ได้ขอให้ได้อยู่ใกล้ๆกับเขาอะไรเงี้ย
แต่ ขอให้ได้เป็นของตายก็ยังโอเคใช่ไหมครับแล้วนี้ถ้าแอบกระซิบถามพี่อ๊อฟถ้าสมมติมีความรักแล้วก็ยอมไหมเป็นของตาย
ใช่ใช่ อ่ะ ถ้าตัวเองปัจจุบันเนี้ยคือไม่ยอมแล้ว
ไม่ยอมไม่ไหว
ใช่ไม่ไหว
เราต้องอยู่คนเดียวเราต้องเป็นที่หนึ่ง ไม่ใช่เราต้องไม่
เดี๋ยวคืออะไรวันแล้วต้องอยู่คนเดียว
ไม่ได้เลโออะไรวะ
ได้เราต้องเป็นคนเดียวของเขา
ไม่ใช่ ใช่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 ไม่เป็นไม่เป็น
เราจะไม่เป็นของตายให้เขาแน่นอน
อ๋อ
ไม่เป็น
นะครับ
ไม่เป็นคือตอนนี้ไม่เป็นอะไรใช่ไหมฮะ
ไม่เป็นครับ
ไม่แบบ
นะ เนี่ยหยิกท้องแขนทำไมอ่ะเจม
คือเราจะว่าพี่อ๊อฟอันนี้ก็ไม่ได้เพราะไอ้เจมส์ก็เสนอตัวตลอดเวลา
ใช่
นะครับซึ่งเราก็ดูมันเป็นคือ MV ที่ปล่อยมาเขาเรียกว่าเป็น MV ป่ะส่วนใหญ่เป็นท่าเต้นเลยเยอะคือ
คือจริงๆแล้วมันเป็นเหมือนภาพmovement มากกว่าครับแล้วก็เป็นภาพ MV เพลงนี้เราต้องการให้มันเป็นเหมือน old fashion นิดนึงอะภาพมันจะเป็นแบบว่า
อ๋อเป็นวินเทจ
วินเทจอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็เป็นเหมือนภาพ stock shot แบบถ่ายงานแฟชั่น ก็เลยทำภาพเป็นขาวดำแล้วก็ปกติแล้วคือ MV ที่เราเคยเห็นตามทั่วไปอะไรอย่างเงี้ยครับก็ถ้าเป็นขาวดำทั้งเพลงไม่มีแต่อันนี้เป็นขาวดำทั้งเพลง
อันนี้เป็นข่าวทั้งเพลง่
ใช ครับ
พูดถึง MV ของพี่ออฟอันนี้อย่างที่บอกว่าเป็นแบบวินเทจเป็นแบบโชว์ performance อย่างเงี้ยผมอยากจะทราบถ้าเกิด
ครับ
MV ตัวนี้ได้มีโอกาสให้มีเรื่องราว
ครับ
ที่จะถ่ายทอดเป็นยังไง
ก็คง
ถ้ามีโอกาสเนี่ยถ้ามีคนเลือกคนเล่นอะไรอย่างเงี้ย
ถ้ามี ผมก็เลยบอกว่าพร้อมว่าง
ใช่ใช่
พี่ให้เล่นทั้งคนทั้งสองคน
ไม่เดี๋ยวให้เล่นทั้งสองคนไม่เท่าไหร่ให้เล่นคู่กันด้วย
ไอเจม
แกต้องไปเข้าฉากคู่กันด้วยเหรอ คนหนึ่งต้องเป็นตัวผัวกับตัวเมียนะ เดี๋ยวอ๋อนี่รายการไม่ใช่ใช่ไหม อ๋อโอเคโอเค
รายการตัดออกไม่ได้ด้วย
อ๋อตัดออกไม่ได้ตัดออกไม่ได้ก็ถึงควรจะพูดนะฮะ
ถ้าสมมติว่า
แล้วถ้าเกิดได้ถ่ายทอดจะเป็นเรื่องราวไง
คือคงต้องเป็นเศร้าแบบสุดๆนะครับเพราะ
ครับ
ว่าเพลงนี้ครับนอกจากที่มันจะสามารถทำเป็น performance ได้แล้วเรายังสามารถทำให้มันเป็นแบบเนื้อเรื่องที่มัน ร้องไห้เศร้าสุดๆอะไรอย่างเงี้ยครับ
แบบมากมายใช่ไหม คิดว่าจะเอาใครมาเล่นนะสมมติว่า
นั่นไงชงอีกแล้ว
เอา
เขาว่างๆอะช่วงนี้นะ
เอาอย่างนี้แล้วกันก็ไปเป่ายิงฉุบกันเอง
โอ้เปิดชุบกันได้
เฮ้ยถูกเลยเหรอ
แพ้เป็นเมียโอเคไหม
อ๋อคือยังไงคือยังไงอะไรยังไงก็ได้เล่น
แต่ว่าคือแต่อย่าง MV เพลงนี้ก็จะปล่อยมาเป็นอย่างนี้ไม่ได้จะมีอีกเวอร์ชันหนึ่งแล้วใช่ไหม
ไม่มีครับไม่มี
ยังไม่มี
ครับ
ครับ
ยังไม่มี
ก็ลองติดตามกันใน YouTube
ได้ครับ
ถูก
แล้วกันนะครับผมแต่ว่าแน่นอนวันนี้พี่ออฟมาทั้งทีนะเจมส์อ้อนพี่ออฟอยากให้คุณร้องเพลงสดๆให้ฟังเจมส์จัดการหน่อยครับผม
เจมอยากฟังพี่ออฟร้องเพลงสดจังเลย
เนี่ยผมบอกก่อนนะ
เจมไม่ต้องซบพี่หรอกเจมไม่ต้องซบพี่พี่ยอมตั้งแต่แรก
ให้กำลังใจพี่ออฟนิดนึงไงอย่างเงี้ย
โอเคครับสักท่อนหนึ่ง
ได้ครับ
ตายครับเชิญเลยครับพี่ออฟครับ
รู้ก็รู้ว่าเธอนั้นร้ายกาจแต่ฉันก็กลัวว่าของจะขาดไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
ของขาดของขาดไม่ใช่นะพี่เรื่องเพลงไม่ใช่อย่างนี้
อ๋อไม่ใช่หรอ
ใจจะขาดครับผมโอ้โห
ใจจะขาดโอ้โห
เอาท่อนฮุกดีกว่า
โอเค
ต่อให้ฉันต้องเป็นของตายฉันก็
โอ้
จะยอมแค่ฉันได้เป็นของเธอแค่นั้นฉันพร้อม
โอ้
แม่เจมเขาให้กระดกอกไม่ได้กระดกเอวโอ้ย
ใช่ใช่ใช่
มันมาเองมันมาเอง
กระดก
เอวพุ่งตลอด
ของมาเอง
อ๋อ
นะ
ของมาเอง
เพลงนี้ต้องไปถึงกับมีเรียนเต้นเลยไหม
เรียนเต้นครับ
ต้องเรียนเต้นด้วย
คือไปใช้เวลา1 เดือนในการเรียนเต้นครับแล้วก็เข้าไปประมาณ10 วัน10 ครั้งนะครับแล้วก็ครั้งละประมาณ 2-3 ชั่วโมงก็ถือว่าเยอะมากครับใช่
เอาไว้เนี่ย
เฉพาะเพลงนี้เพลงเดียวนะ
อันนี้เพลงเดียว
ครับ
ก็ถือว่า
แต่เดี๋ยวเพลงอื่นก็เดี๋ยวมีเราติดตาม
ตอนนี้ก็เดี๋ยวเร็วๆนี้ครับในวันที่เท่าไหร่นะพี่6 พฤษภา
วันที่6 พฤษภามีอะไรครับพี่
ครับจะปล่อยซิงเกิลที่2แล้ว
ชื่อเพลงว่า
ชื่อเพลงว่าเรื่องจริงยิ่งกว่านิยายครับ
เรื่องจริงยิ่งกว่านิยาย
เราเป็นเพลงช้าเป็นเพลงเศร้าหรือว่า
ใช่เพลงช้าครับกำลังนึกอยู่เนี่ยกำลังมองทีมบิวอยู่ว่าแบบสักนิดนึงสักนิดนึงแล้วระหว่างคุยกันก็เนื้ออะไรนะเนื้ออะไรนะ
ยังไม่ได้ปล่อยจำเนื้อไม่ได้
นึกอยู่ นึกท่อนร้องเพลงอยู่โอเค
แต่แน่นอนจะเป็นเพลงเศร้าเป็นเพลง
มันเพลงเศร้า
เพลงเศร้าเป็นเพลงเศร้า
ช้า
มาโทนนี้เลย
ที่ มีเนื้อหาเกี่ยวกับเรื่องของความรักครับแล้วก็ถ้าเกิดว่าใครที่กำลังแบบมีปัญหาเรื่องของความรักอยู่ครับพอฟังเพลงนี้ก็จะรู้ได้เลยว่าเราควรจะมีความสุขกับความรักหรือว่า เราควรจะทำยังไงต่อไป
ก็รอติดตามวันที่ 6 นะก็อีกประมาณอาทิตย์หนึ่งนะครับยังไงก็ฝากเพลงทั้งสองเพลงนี้ด้วยละกันนะครับยังไงวันนี้พี่ออฟมา
ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ ดาวน์โหลดเรามีดาวน์โหลดนะ
นี่กำลังจะให้ฝากเลยเนี่ยไง
เนี่ยขายเลยขายเลยพี่
ดอกจัน1230015แล้วกดโทรออกครับ
สามารถดาวน์โหลดเนาะ
ใช่แล้วก็081บ้า
ไอ้
ตัว
ตัว
ขายสุดๆเลย
มีแฟนเพจไหมครับพี่ออฟครับ
ไม่ลองขายของไว้ก่อนตอนนี้ของขาด
ของขาดจริง
ของ
เอาไม่ได้
อย่าได้ของ
ของขาด
ไม่ได้
ตลอด
อันนี้คือความจริงใช่ไหมเนี่ยอันนี้คือความจริงใช่ไหมแต่พี่
ใช่ไหม
แฟนเพจติดตามได้ยังไง
แฟนเพจนะครับก็เข้าไปที่ Facebook ครับแล้วก็สามารถ search หาแฟนเพจของค่ายได้ครับ GMMA แล้วก็แฟนเพจของออฟเองก็คืออ๊อฟ ปองศักดิ์ครับ
โอเค
Instagram
นี่เลยตาแกมต้องฝากกัน
เอามีด้วย อัพรูปด้วยอัพรูปด้วย
Instagram ออฟปองศักดิ์
เอาฟองสอง
สามารถตาม
yes
follow กันได้
follow
เจม follow พี่ออฟยังติดต่อกันไว้รู้จักกันไว้ keep in touch ไว้
อ๋อ อยากจะ kiss in touch มากกว่า
โอ้ยไม่เคยเห็นในเจมมันแบบผู้หหญิงมามันยังไม่ขนาดนี้เลยนะ
งั้น อย่างนี้นะ พี่จะบอกว่าพี่มีเสน่ห์ดึงดูดนะ นี่เจมส์ก็จับไลโอก็จับพี่แบบทำอะไรไม่ถูกหรอกเนี่ย
โอเควันนี้ถือว่าสนุกสนานมากๆเลยขอบคุณมากพี่อ๊อฟ ปองศักดิ์ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณพี่อ๊อฟมากนะครับพี่ครับมากครับ
โอกาสหน้ามาใหม่อยากฟังเพลงแบบเต็มๆด้วยนะครับพี่อ๊อฟครับนะฮะอ่ะส่วนตอนนี้มีหนึ่งเพลงนะครับเพลงใหม่จาก
ได้ครับ
ETC ครับผมฝากครับไปดูกันได้
เป็นของตายฉันก็ จะยอม